ต้นโหระพาไทยเหรอ สยามควีน เดี๋ยวแม่ดื้อต้นนี้ ตอนนี้แม่ดื้อกำลังจะไปซื้อดินมาปลูกผักเพิ่มนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาไปดูที่ร้านต้นไม้แถวบ้านแม่ดื้อนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.
ต้นไม้ก็ยังมีใบไม่เต็มใบนะคะ เป็นตุ่มออกมาแล้ว ฝั่งทางนู้นที่เห็นไกลๆตรงภูเขานู้นเลยคือเมืองมอลเดนะคะ เมืองมอลเดเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อของนอร์เวย์อีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองที่สวยและอยู่ติดทะเลนะ นี่ดูวิวนะคะ ร้านต้นไม้แถวบ้านแม่ดื้อค่ะ วิวนี่แบบสวยมากเลยนะ ให้พี่ยิ้มเอารถไปจอดนะคะ แม่ดื้อลงตรงนี้เพราะว่าอยากถ่ายวิวนะ สวยจริงๆนะคะเนี่ย มาเห็นด้วยตาเนี่ยจะสวยมากเลย ไปค่ะ จะโมว่าอะไรฮาอุตเตอร์นะ เนี่ยดินอยู่ตรงนี้นะคะ แม่ดื้อจะเอา5ถุง
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.
Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you.
ต้นสะระแหน่มีหลายพันเลยอ่ะนี่ก็สะระแหน่นะเนี่ย
Feels like I can make it more than I deserve.
มินิฮิวโก้
You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You.
ต้นโหระพาไทยเหรอ สยามควีน แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้
Love can make my heart beat.
ต้นกระเทียมป่า ที่นอร์เวย์จะเรียกว่ารอมสเลิกนะคะ
Will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your
อันนี้ต้นอะไรเหมือนต้นคะน้าเลย ไม่มีชื่อบอกเหรอ เหมือนคะน้าเลยค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เหมือนคะน้า ต้นอะไรวะ ต้นบรอกโคลีนะคะ นี่เขาเขียนไว้ อันนี้สลัด อันนี้ต้นถั่วลันเตา ซุกเกอัตตะ อันนี้เกรินโคน ไม่รู้ว่าเกรินโคนนี่คือ อ๋อ ต้นไอ้นั่นกระหล่ำหยิกป่ะ ไอ้ผักกาดเขียวใบหยิก นั่นก็ต้นบรอกโคลีนะคะ เหมือนต้นคะน้าเลย นี่สวย
No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
เมื่อกี้ยังแดดๆอยู่เลย ไปคุยกันพ่อง กูจะไปปลูกผัก เมื่อกี้เจอเพื่อน เพื่อนก็จะมาเอาต้นโหระพาเหมือนกัน ไม่ได้บอกเขาว่าเหลืออีก3กระถางแค่นั้นนะ นี่แหละค่ะ ซื้อดินก็แบกขึ้นรถเลยนะคะ แล้วก็ตอนจ่ายเงินก็แค่ไปบอกคนขายว่าเราเอาดินมากี่ถุงนะ ที่นี่เขาไม่โกงกันนะคะ แล้วก็บวกกับต้นไม้ดอกไม้ที่ไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็ไม่ได้ซื้อเยอะอะไรนะ เนื่องจากว่าหน้าร้อนน่ะ มันก็มีแค่แบบแป๊บเดียว อะไรที่เราปลูกได้เราก็พยายามปลูกเองนะคะ ก็ตอนนี้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็จะไปทานข้าวนะคะ ส่วนแม่ดื้อไม่กินอยู่แล้วนะ เพราะว่าแม่ดื้อชอบกินอาหารไทยนะคะ ดูวิวกันค่ะ
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless.
เห็นไหมได้จะปลูกผักเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูต้นกระเทียมป่านะคะ ที่เขาขายอยู่ที่ร้านค้าไม่สวยเท่าที่แม่ดื้อปลูกเลยของแม่ดื้ออวบกว่านะที่ร้านค้าต้นยาวๆ ติดอยู่หรอกมั้งไม่เห็นตาย น่าจะได้อยู่ แค่ขึ้นป่านี้ก็ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่ข้างนอกนี่2ถุงนะ แม่ดื้อขึ้นไปเอาต้นพริกลงมาด้วยนะคะ เพราะว่าดินอันเนี้ยมันตั้งแต่ปีที่แล้วละ เดี๋ยวจะแม่ดื้อจะเอามาปลูกใส่กระบะนะ เผื่อเขาจะได้วิตามินมากขึ้นนะคะ เผื่อต้นเขาจะฟื้นนะนี่เหลือง มันจะตายว่าไม่รู้ต้นนี้น่าจะไม่รอดนะ แต่ถ้ารอดก็ดีมากเลยนะ อันนี้แม่ดื้อก็เอาออกมาใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นสีขาวสีม่วงแล้วก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ยิ้มยกขึ้นไปที่ระเบียงชั้นบนนะคะ เพราะแม่ดื้ออยู่ชั้นบนระเบียงนั้นเห็นไหมคะขาวๆน่ะ อันนี้แม่ดื้อก็เอาใส่ตะกร้าแขวนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปบนบ้านนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วคะ ดูที่หลังคา <laughs> ฝนตกลงมาแล้วนะคะ แม่ดื้อก็ยังอยู่ในบ้านผัก แต่ว่าอยู่ในบ้านผักอุ่นนะ แม่ดื้อก็ถอดเสื้อกันหนาวไว้นี่นะคะ เพราะว่าในนี้อุ่น เพราะว่าเรามีตัวอุ่นเนาะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะทำสวนนะ ก็จะลงผักลงอะไรให้เสร็จนะคะ แล้วถึงจะขึ้นบ้านค่ะ โหระพาแล้วก็พริกนะคะ โหระพาเมืองไทยนะ ชื่อว่าควีนสยาม สยามควีนใช่ไหม จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงป้ายเขามีบอก อุ้ยเดี๋ยวถุงมือขึ้นก่อน เดี๋ยวเปียกนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาไอ้หัวส้มตำนี้นะคะ เอาไปปลูกข้างนอกนะ ภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่าคนูเตโคลนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อเอาต้นสตรอเบอรี่ใบหัก แม่ดื้อเอาต้นสตรอเบอรี่6ต้นที่แม่ดื้อมีนะ เอามาไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็กระบะนี้จะปลูกต้นคนูเตโคลนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่ได้แบบนี้นะ แล้วก็นั่งอยู่ในนี้นะคะ มันอุ่น เพราะว่าข้างนอกเนี่ยฝนตก เห็นไหมคะ ฝนตกนะเนี่ย เปียกไปหมดเลย แม่ดื้อก็ยังไม่ออกไปนะ เอาความอุ่นจากตรงนี้ก่อนนะ ดีใจปลูกผักเสร็จแล้วนะคะนี่ โหระพานะ ไม่รู้ว่าจะติดกี่ต้นจะตายกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวรอดู แล้วก็แม่ดื้อเจอต้นผักชีลาว2ต้นนะคะแม่ดื้อก็เลยย้ายเข้ามาปลูกตรงนี้นะ ไป เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะขึ้นบ้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเสร็จงานแล้วเนาะ